อย่าตื่นเต้นหมอพัก
ความดันลดลงอีกแล้วครับ
ให้เลือดเพิ่มครับ ขอสายรัดด้วยครับ ผมจะเริ่มแยกม้ามออกครับ ผมมอง ไม่เห็นเลยครับ
ชีอน ที่นายเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบนี้ไม่ใช่เพราะคนอื่นหรอกนะ นายเรียนรู้ด้วยตัวเอง ดังนั้น นายต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เข้าใจไหม
เอาชนะตัวเองให้ได้ในสถานการณ์ที่แย่ที่สุด ถ้ายังเป็นอย่างนี้ นายจะไม่ใช่ศัลยแพทย์ที่ถือมีด แต่เป็นฆาตกรที่ถือมีดผ่าตัด
ผมจะค่อยๆเข้าไปที่บริเวณขั้วม้ามครับ คีมรัดหลอดเลือด คีมยาว ที่รัด กรรไกร มัด รัดหลอดเลือดแดงม้ามเรียบร้อยแล้วครับต่อไปจะรัดหลอดเลือดดำครับดูด ดูด ขอคีมหน่อย
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง